วันนี้เวลา 18:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอกสิริปันธรุจิปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือนายณัฐวัฒน์ กฤษณามระเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมาก่อน นายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสมาพันธรัฐสวิสมาก่อน นางสาวภัทรรัตน์หงทองเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐออสเตรียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐออสเตรียนางสาวภัทรรัตน์หงทองเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียมาก่อน นางสาวพรรณภาจันทรารมเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสมาพันธรัฐสวิสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสมาพันธรัฐสวิสนางสาวพรรณภาจันทรารมเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐอิสราเอลมาก่อน นายวรวุฒิพงษ์ประภาพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟินแลนด์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟินแลนด์นายวรวุฒิพงษ์ประภาพันธ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน
นางมาคาวดีสุมิตรเหมาะเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นางมาคาวดีสุมิตรเหมาะเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมาก่อน นางสาวชวนาถทั้งสัมพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินเดียนางสาวชวนาถทั้งสัมพันธ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟินแลนด์มาก่อน นายตุลไตรโสรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรกัมพูชาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรกัมพูชานายตุลไตรโสรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์มาก่อน นางสุพรรณวสาโชติกยานถังเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเดนมาร์กเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเดนมาร์กนางสุพรรณวสาโชติกยานถังเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญากฎหมายและกฎขออภัยค่ะเป็นอธิบดีสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศมาก่อนนายรุตโสรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเซเนกัลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเซเนกัลนายรุตโสรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำนครแวนคูเวอร์แคนาดามาก่อน นางสาววารุณีปั้นกระจ่างเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐสุลต่านโอมานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐสุลต่านโอมานนางสาววารุณีปั้นกระจ่างเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรเบลเยียมมาก่อน
นายสุเมธจุลชาติเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรบาเรนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรบาเรนนายสุเมธจุลชาติเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐโมซัมบิกมาก่อน นางกนกวรรณ เพ่งสุวรรณเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปรตุเกสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปรตุเกสนางกนกวรรณ เพ่งสุวรรณเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามาก่อน
เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มี
นายรองวุฒิวีรบุตรเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานนายรองวุฒิวีรบุตรเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิตมาก่อน
กุล
นายธนวัฒน์
เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มี
สิริกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นายธนวัฒน์ สิริกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน
ราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์
นางสาวกุลทินีอักษรวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลนางสาวกุลทินีอักษรวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอิตาลีมาก่อน
นิยมฤกษ์
นางปิยพินนิยมฤกษ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐคาซัคสถานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐคาซัคสถานนางปิยพินนิยมฤกษ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำมาเลเซียมาก่อน
เอกอัครราชทูตวิสา
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตก่อนเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่
เวลา 8:40 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขต พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 3 คน ประกาศศาสตราจารย์เกียรติคุณประจำปีพุทธศักราช 2567 แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 1 คน และประกาศเกียรติคุณอาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปีพุทธศักราช 2567 แก่อาจารย์ 3 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต ปริญญามหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต รวม 2,796 คน จากนั้นพระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่าในการทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญนั้น นอกจากจะต้องมุ่งกระทำแต่เฉพาะการงานที่สุจริตและเป็นประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดโทษเสียหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นแล้ว บัณฑิตควรตระหนักด้วยว่าคนเราแม้จะมีความรู้ความสามารถสูง แต่ก็ไม่อาจสร้างความสำเร็จทุกสิ่งได้โดยลำพัง หากต้องได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้อื่น ฝ่ายอื่น อย่างพร้อมเพรียงด้วยบัณฑิตจึงต้องมีความเฉลียวฉลาดในการประสานสามัคคี ประสานประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายที่ทำงานร่วมกัน ในโอกาสที่แต่ละคนสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงาน จึงควรจะนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้กิจการงานที่ทำดำเนินลุล่วงสำเร็จผลเป็นประโยชน์ที่แท้ คือเป็นความเจริญมั่นคงแก่ตน แก่งาน และแก่ประเทศชาติของเรา จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และอาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปีพุทธศักราช 2567 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลงานศิลปะและหนังสือ นักเรียนทุนการศึกษาในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทุนเฉลิมราชกุมารี และทุนการศึกษาโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดุษฎีนิพนธ์คณบดีคณะศึกษาศาสตร์กราบบังคมทูลรายงาน ผลการจัดโครงการเพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนและครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการการน้อมนำแนวพระราชดำริสู่การพัฒนานวัตกรรมอาหาร ซึ่งร่วมกับโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา นับตั้งแต่ปี 2538 ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กล้วยตากจิตรลดา กล้วยหนึบจิตรลดา และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตลอดจนร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและชุมชน สร้างอาชีพและธุรกิจชุมชน ปัจจุบันได้จัดตั้งศูนย์กลางนวัตกรรมอาหารแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากร หรือซูฟิตเพื่อบูรณาการศาสตร์และศิลป์ดำเนินงานตั้งแต่ชุมชนจนถึงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ นิทรรศการการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ร่วมกับจังหวัดเพชรบุรีพัฒนาย่านสร้างสรรค์ 8 อำเภอภายใต้แนวคิดเพชรมีดีบุรีสร้างสรรค์และเป็นการพัฒนาเพื่อขยายผลความยั่งยืนของเมืองสร้างสรรค์จังหวัดเพชรบุรีสู่ย่านสร้างสรรค์ต้นแบบระดับอำเภอหลังประสบผลสำเร็จในการพัฒนาชุมชนต้นแบบและยูเนสโกประกาศให้จังหวัดเพชรบุรีเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารประจำปี 2564 ในการนี้ทอดพระเนตรการสร้างสรรค์ผลงานต่อกระดาษของครูพิทยาศิลปศรสำหรับประดับตกแต่งเมนโกศโดยยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เวลา 17:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสมพิษทองดีนอกรองประธานมูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะสมาชิกเครือข่ายมูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ในพระราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตร
เวลา 10:16 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 2 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์และคณะบริหารธุรกิจเข้ารับปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน 3,038 คน มหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อปี 2514 เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่จัดการเรียนการสอนแบบตลาดวิชามีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้ประชาชนชาวไทยจัดการเรียนการสอนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค 23 จังหวัดทั่วประเทศเพื่อให้เยาวชนในแต่ละภูมิภาคมีโอกาสได้เรียนและสอบใกล้บ้านจนสำเร็จการศึกษาโดยร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศขยายการเรียนการสอนสู่ 32 ประเทศเพื่อให้คนไทยในต่างประเทศได้รับการศึกษาเช่นเดียวกันพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีวุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าเรียนระดับอุดมศึกษาล่วงหน้าด้วยการเรียนแบบพรีดีกรีเป็นการเพิ่มโอกาสให้นักศึกษามีเส้นทางในการเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นได้เร็วช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวและออกสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีบทบาทสำคัญในการขยายโอกาสทางการศึกษาแก่คนไทยทั่วประเทศผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับจากสังคมดังปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่าส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษาผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโน ณ ศาลาเจ้าฟ้าโสมนัสวัดโสมนัสวิหาร ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบ ทอดผ้าไตร จุดเทียนดูหนังสือเทศที่หน้าพระราชอาสน์แล้วจุดธูปเทียนเครื่องฟังธรรม รับศีล เมื่อพระราชาคณะให้ศีลจบ ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศศพสำหรับศพฟังธรรม พระราชาคณะแสดงพระธรรมเทศนาจบผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมกถา พระสงฆ์4 รูปสวดธรรมกถาจบ ประเคนเครื่องไทยธรรมบูชากันเทศ ทอดผ้าไตรถวายพระเทศ และสบงถวายพระสวดธรรมกถา พระสงฆ์บังสุกุล กรวดน้ำ พระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดพระอภิธรรม เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจบหนึ่งจบแล้ว ผู้แทนพระองค์กราบที่หน้าเครื่องนมัสการ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 สิริอายุได้ 88 ปี พรรษา 68
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมเรือนจำกลางขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งมีผู้ต้องขังและผู้ต้องกักขังรวม 3,446 คน เป็นชาย 2,786 คน หญิง 657 คน มีบุคลากรสถานพยาบาล 11 คน เป็นพยาบาลวิชาชีพ 9 คน และนักจิตวิทยา 2 คนโดยเรือนจำร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่น ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายและหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทั้ง 7 ด้าน ส่งผลให้ผู้ต้องขังเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดีมากขึ้น มีสุขภาพด้านร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้น สามารถเลือกแนวทางที่เหมาะสมในการดูแลคุณภาพชีวิตเมื่อเจ็บป่วยตามหลักมนุษยธรรม เรือนจำกลางขอนแก่นมีจุดเด่นคือสามารถจัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงเพื่อดูแลผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงอย่างครบวงจรปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยด้วยโรคจิตเวชโรคซึมเศร้าจิตเภทวิตกกังวลและมีปัญหาการปรับตัว 125 คนได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่องสำหรับปี 2567 ถึงปี 2568 ไตรมาสที่ 1 มีการคัดกรองและส่งต่อผู้ป่วยจิตเวชหลังพ้นโทษ 63 คน คิดเป็น100%มีการติดตามหลังพ้นโทษ โดยเรือนจำส่งหนังสือประสานต่อการดูแลผู้ป่วยจิตเวชพ้นโทษแบบยินยอม การติดตามหลังพ้นโทษ ไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์กรณีผู้ป่วยจิตเวชพ้นโทษย้ายไปยังจังหวัดอื่น จะประสานไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตามภูมิลำเนา ให้การติดตามเยี่ยมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเสี่ยงในการเป็นอันตรายต่อตนเองของผู้ป่วยจิตเวชพ้นโทษและคนในชุมชน และมีการจัดตั้งสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด บ้านประสานใจ เรือนจำกลางขอนแก่น เพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ได้รับรองการขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมาย พร้อมกันนี้ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลขอนแก่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเยี่ยมชมการให้บริการ telemedicine โดยตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 มีผู้ต้องขังรักษาตัวในโรงพยาบาลรวม 446 คน มีผู้ต้องขังสิทธิ UC ทั้งหมด 3,330 คน คิดเป็นร้อยละ 96.24 โดยประสานการทำงานร่วมกันของเรือนจำกลางขอนแก่น โรงพยาบาลขอนแก่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้ป่วยต้องขังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สมดังพระราชปณิธาน